สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกับคลิปต่อมาของชาแล้วนะคะ ที่วันนี้ชาจะมาเล่านะคะ มาเมาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดนะคะ ที่ตัวชาเองนะคะเคยใช้นะคะ มาโดยที่แบบรู้ตัวและไม่รู้ตัวนะคะ โดยหัวข้อวันนี้นะคะจะพูดเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกับความรักนะคะทำไมชาถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะชารู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เห็นผลที่สุดตั้งแต่ เริ่มรู้จักกฎแรงดึงดูดมานะคะ โดยเมื่อชาเนี่ยได้มาย้อนรอยอะค่ะดูชีวิตตัวเองก็จะพบเลยว่าตัวเราเองเนี่ยเคยใช้กฎแรงดึงดูดเนี่ยกับความรักมาแล้วทั้งหมดเอาแบบที่นับได้เลยนะทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกัน โดยที่สี่ครั้งนี้นะคะสองครั้งแรกเป็นการ ใช้กฎแรงดึงดูดโดยที่ตัวเราเองนั้นไม่รู้ตัวและไม่ตั้งใจนะคะ และสองครั้งต่อมาคือคือตอนที่ชาเนี่ย ได้รู้จักกับเรื่องกฎแรงดึงดูดแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวชาก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ถือซะว่าเป็นเพื่อนสาวคนหนึ่งนะคะ เป็นพี่เป็นน้องนะคะ ที่มาเล่าแชร์ประสบการณ์นี้ให้กับทุกคนฟังนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของชาได้นะคะ ที่ชาเนี่ยได้พูดแบบคร่าวๆนะคะ ว่ากฎแรงดึงดูดในความคิดของชาเนี่ยมันคืออะไรรูปร่างหน้าตาประมาณไหน เมื่อใครที่ได้ฟังคลิปนั้นแล้ว แล้วรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยากจะศึกษาให้ลึกลงไปนะคะ YouTube มีค่ะ คุณสามารถไปเรียนได้เลยนะคะ ไปศึกษาได้เลยว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยแท้ที่จริงแล้วคืออะไรนะคะ สามารถไปศึกษาได้ฟรีๆใน Facebook นะคะ ส่วนตัวชาเองนะคะ ก็เรียนรู้มาจาก Facebook เหมือนกัน เมื่อได้ยินเรื่องนี้ขึ้นมา ก็รู้สึกว่าเราอยากจะเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ ว่า เอ๊ะคำว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยมันคืออะไร ทั้งๆที่ความจริงแล้วอะค่ะ กฎแรงดึงดูดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นวิทยาศาสตร์มากๆ แต่เมื่อเราฟังถึงวิธีการหรือใครหลายๆคนที่มาพูดให้ฟังเนี่ยก็ ที่เขาบอกว่าให้นึกให้จินตนาการแล้วมันก็จะเกิดขึ้นเนี่ย คนฟังก็จะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับไสยศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์นะคะ คราวนี้เนี่ยมาฟังเรื่องของชาดีกว่านะคะว่า เมื่อชาย้อนรอยตัวเองกลับไปแล้วเนี่ยกฎแรงดึงดูดที่ชาดึงดูดความรักเข้ามาเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ สองเหตุการณ์แรกค่ะย้อนกลับไปสมัยแบบเด็กๆเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ชามีความคิดนะคะว่าคนสองประเภทที่ชาแบบ เกลียดและไม่ชอบเลยก็คือหนึ่งคนที่ ขี้เหล้าเมายานะคะสองคนเจ้าชู้ นี่คือบุคคลสองประเภทเลยนะคะ ที่ชาตั้งใจแล้วว่าเราไม่ชอบคนอย่างนี้ เราไม่อยากได้คนอย่างนี้มาเป็นแฟน แต่เชื่อไหมเอาพูดตรงๆเลยว่า เราอะกลับเจอคนสองประเภทเนี้ยในมาเป็นอ่าเป็นแฟนของเรา โดยที่ เราก็ไม่เข้าใจว่าในเมื่อเราไม่ชอบอะทำไมเราถึงเจอคนแบบนี้ เพราะว่าอะไรง่ายๆเลยกฎกฎแรงดึงดูดนะคะ มันสัมพันธ์กับจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะ มันไม่ได้แยกนะคะ ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ สิ่งนี้นี้ชอบหรือไม่ชอบคนนิสัยแบบนี้ เมื่อคุณคิดถึงสิ่งนี้มากๆ มันจะดึงดูดคนแบบดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตคุณได้ทันที มันฟังแล้วอาจจะเหมือนแบบ เป็น ไสยศาสตร์อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันคือกฎแรงดึงดูด ดึงดูดก็ง่ายๆค่ะ ตัวคุณเองเนี่ย นำพาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเอง คุณลองกลับไปนึกเลยนะว่า ในชีวิตคุณอ่ะ คุณเคยรู้สึกเกลียดคนประเภทไหนไหม เหมือนตัวชาเองเนี่ยเกลียดคนอยู่สองประเภทเนี่ย คนเจ้าชู้กับคนที่ขี้เหล้าเมายา อยากจะบอกเลยว่าตอนนั้นนะคะ มันสืบเนื่องมาจากเราเจอผู้ใหญ่บางคนที่มีนิสัยแบบขี้เหล้าขี้เมาติดสุราแบบกินเยอะมาก แล้วเขาเสียผู้เสียคนเสียสติ แล้วเราความเป็นเด็กเราก็เลยคิดเลยว่าเราเนี่ยเกลียดมากเลยคนขี้เมาเนี่ย ไม่ชอบคนแบบนี้ แต่สุดท้ายชาติกลับได้คนแบบเนี้ยมาเป็นแฟน ซึ่ง เป็นแบบหนักมากแบบยิ่งเกลียดยิ่งได้อะยิ่งเกลียดยิ่งเจอยิ่งเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วสุดท้ายปุ๊บเราก็เลยแบบตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ตัวเองนะ จนกระทั่ง ชีวิตคู่อะค่ะมันมันสั่นคลอนและเรารู้สึกว่าเอ้ยกับคนคนที่ขี้เมาเนี่ยคนที่แบบชอบเข้าสังคมเนี่ยเรารู้สึกเราไปด้วยกันกับเขาไม่ได้ ช่วงจุดแตกหักเนี้ยค่ะชามีโอกาสได้ไปคุยกับพี่สาวที่สนิทกันมากๆว่า รู้ไหมในชีวิตไม่เคยมีแฟนเจ้าชู้ไม่เคยเจอคนเจ้าชู้มาก่อน กลัวกลัวเจอคนเจ้าชู้ เกลียดผู้ชายเจ้าชู้ไม่อยากได้คนเจ้าชู้ แล้วเชื่อไหม ว่าชาก็ได้คนเจ้าชู้อะมาเป็นแฟนจริงๆแล้วบอกเลยว่าโคตรจะเจ้าชู้อะ แล้วก็แบบเมื่อเรากลับมาคิดว่าอ้าวในเมื่อ โบราณว่า ไหนว่าบอกให้นึกถึงสิ่งที่ชอบแล้วทำไมทำไมถึงยังจะได้มาเพราะว่าสิ่งที่เราคิดอะค่ะเราคิดไปว่าเราไม่ชอบคนเจ้าชู้ แต่เราก็ได้คนเจ้าชู้ส่วนตัวไม่ใช่คนเจ้าชู้นะแต่แบบเอ้ยทำไมเราเจอคนเจ้าชู้ในเมื่อภายในจิตใจเรานิสัยเราเราเป็นคนที่ไม่เจ้าชู้ทำไมเราเจอคนเจ้าชู้เพราะเราคิดว่าเราไม่ต้องการคนเจ้าชู้แต่โลกภายในเราเขาแยกไม่ออกว่า ฉันไม่เอาคนเจ้าชู้มันแปลว่าอะไรดังนั้นเนี่ยมันจึงมีคำพูดที่ใช้ ดึงดูดสิ่งดีๆอะค่ะในเชิงบวกเข้ามาแล้วแล้วคำว่าเจ้าชู้เนี่ยมันคือเชิงลบถูกไหมแล้วเชิงบวกของคำว่าเจ้าชู้คืออะไรคือคนรักเดียวใจเดียว เมื่อชาเข้าใจจุดนี้ค่ะ เมื่อครั้งที่สามและครั้งที่สี่เมื่อเราต้องการดึงดูด คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนเราอะเป็นคู่ชีวิตเราอะเราก็สามารถ list ออกมาได้เป็นข้อๆเลยว่าเราต้องการคนแบบไหนเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ หนึ่งขอคนโสดอ่าสำคัญเลยขอคนโสดก็ความหมายตรงตัวของคนโสดสองขอคนรักเดียวใจรักเดียวใจเดียวนั่นก็คืออะไรไม่เจ้าชู้นั่นเองนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ สามขอคนที่ เอ่อ ทัศนคติดีมองบวก เป็นคนใจเย็น อ่า มาตรงข้ามกับคำว่าอะไร ใจร้อน ถ้าเราเคยมีแฟนที่แบบเป็นคนใจร้อนมากๆ เอาแต่ใจ เราก็ต้องบอกเลยว่าเราต้องการคนใจเย็น คิดบวก ทัศนคติดี ขอคนที่เข้าสังคมเก่ง ขอคนที่ขยันทำมาหากิน นี่คือคำพูดบวกๆของการกำหนดสเปคของเรานะคะ ทั้งที่นี้เนี่ยกฎแรงดึงดูดสามารถกำหนดไปถึงรูปร่างหน้าตาได้เลยนะ แต่ชาไม่แนะนำให้เราแบบว่า เจาะลึกลงไปว่าอุ้ยหน้าต้องเหมือนใครยังไง แต่อาจจะแบบว่าโฟกัสเป็นภาพใหญ่ๆว่าขอผู้ชายตัวสูงผิวขาวตี๋ๆผมตรง นี่ชาคิดถึงขั้นแบบขอผมตรงนะ หรือแม้กระทั่งชาเลือกชาขอศาสนาไปด้วย อันนี้บอกก่อนว่า ถ้าคนที่มาฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่รู้จักเรามาก็จะ ทราบ background ของเรามาพอสมควรว่าเรามี อ่า มีความรักมาในรูปแบบไหนมาบ้างก็จะพอ อ๋อ ก็จะพอจะนึก จะพอนึกออกว่าคนเรานั้นเป็นยังไงนะคะ ของชาติก็ยอมรับว่ามีเรื่องศาสนามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เคยคบคนที่ต่างศาสนาแล้วมันไปด้วยกันลำบากนะคะ อ่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาก็พอใจไม่มีศาสนามาเกี่ยว เกี่ยวเนื่องแต่ของชาติเนี่ยศาสนาจะค่อนข้างเป็นปัญหานิดนึง เราก็เลยกำหนดไปเลยว่าขอคนที่เป็นศาสนาพุทธเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ชาลงดีเทลไปเยอะมากแบบ เหมือนทำไม ทำไมในเมื่อหลายๆคนสงสัยว่า อ้าว ถ้าใช้กฎแรงดึงดูดได้ จริงๆ ทำไมถึงมีครั้งที่สี่ เพราะว่าครั้งที่สามมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ โดยที่มันเกิดจากการที่ตอนนั้น อ่า คุยกับพี่คนนึง พี่ที่สนิทกัน แล้วนางก็โสดเหมือนกัน แล้วเราก็แบบ พี่เรามาพูดกันเถอะว่าเราอยากได้ผู้ชาย อยากเจอผู้ชายแบบไหน ก็แบบเหมือนพิมพ์แชทกันเล่นๆว่า เอ้ย ชอบคนโสดนะ อย่างงู้นอย่างนี้ นี่นี่นี่ เชื่อไหมว่า ตรงเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ แต่จำไม่ได้แล้วนะว่าครั้งที่สามอะ ขอคนแบบไหนบ้างนะคะ จนกระทั่งเมื่อความที่ครั้งที่สาม แต่ตอนนั้นมันมีอีกหนึ่งความคิดหนึ่งที่อยู่มันปิ๊งแวบเข้ามาในหัว คือ ไม่ชอบคนที่ เป็นไบโพล่า ไม่ชอบคนที่สองบุคลิกอะ เพราะตอนนั้นจะเจอคนคนหนึ่งที่แบบเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเราก็คิดว่า เอ้ย เราไม่ชอบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะ เราไม่ชอบคน เราไม่ชอบคนเป็นโรคซึมเศร้าอะ แล้ว เอ่อ ไม่ได้หมายความว่าแฟนเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แต่เขาก็แบบมีอารมณ์ศิลปินอะไรของเขาตรงนั้นนั่นเองนะคะ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราแบบว่าไปด้วยกันไม่ได้ แล้วเราก็เลยเอา ความผิดพลาดอะค่ะ จากความรักครั้งที่สามว่า มาขยายความขยายรายละเอียดของครั้งที่สี่ คือครั้งปัจจุบันเนี่ยขยายความเข้าไปว่าเราชอบต้องการคนที่มีลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะ เข้าไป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 อีก ซึ่งถามว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์ ก็แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนะคะ ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาจจะมีบางข้อที่มันไม่ตรงนะคะ อาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบ รูปลักษณ์ภายนอกที่แบบว่าบังเอิญแบบว่า บางข้อมันไม่ตรงอะ แต่แบบโดยรวมแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเราเราก็ได้แฟนคนปัจจุบันมา อยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย การที่จะใช้กฎเนี่ยกับการดึงดูดความรักเข้ามา ส่วนหนึ่งจิตใจคุณภายในคุณนะคะ คุณต้องเป็นให้ได้อย่างนั้นก่อนนะ คุณต้องการคนรักเดียวใจเดียว แต่ถ้าคุณเป็นคนเจ้าชู้อะ คุณจะเจอรักเดียวใจเดียวได้ยังไงในเมื่อในใจคุณอะ คุณยังแบบนอกใจแฟนคุณเลย แล้วคุณก็ เพราะชามองว่าทัศนคติของคนเจ้าชู้อะค่ะ เขาก็จะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด การแบบมีแฟนหลายๆคนไม่ใช่เรื่องผิด ในเมื่อเราเชื่ออย่างนั้นอยู่ข้างในแล้วอะ มันก็ยังมีโอกาสที่เราอะ จะดึงดูดคนเจ้าชู้เหมือนกันเข้ามา ถึงแม้ว่าปากเราจะบอก โอ๊ย ฉันชอบคนที่แบบรักเดียวใจเดียว สุดท้ายเราก็จะดึงดูดคนเจ้าชู้กลับเข้ามา สู้ซะตัวเราเองอะ เปลี่ยนให้ตัวเองเราเองให้ได้ก่อน ฉันไม่ได้หมายความว่าคนเจ้าชู้จะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนรักเดียวใจเดียวไม่ได้นะ เพราะเมื่อวันหนึ่งคุณคิดได้แล้วว่า เอ้ย ชีวิตแบบสนุกมากๆแล้ว คุณอยากจะเปลี่ยนและอยากจะจริงจังกับใครสักคน อยากจะรักเดียวใจเดียว อยากจะเจอคนสักคนที่จริงใจ คุณก็จะเจออย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยโลกภายในอะค่ะ มันนำสู่ออกมาโลกภายนอก การที่ชามาแชร์ให้ฟังตรงเนี้ย อยากให้ทุกคนนึกภาพตาม นึกภาพได้ออกว่ากฎแรงดึงดูดอะ มันมี เราใช้กฎเนี้ยมาตั้งแต่เด็กแล้ว โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัว และอาจจะเป็นเพราะว่าการปลูกฝังและการสอนอะไรต่างๆนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กจนเราโตเนี่ย สังคมไทยอ่ะยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้แบบมีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดเหมือนกับต่าง ต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยมันต้องคนเฉพาะกลุ่มจริงๆที่มีความสนใจแล้วก็ ลงไปเรียนนะคะ ไปแบบศึกษา deep detail ด้วยตัวคุณเอง คุณก็จะ สามารถตีความของคำว่ากฎแรงดึงดูดเนี่ยออกมาได้เป็นแบบฉบับของคุณเอง เหมือนตัวชาเนี่ยบางคนอะค่ะ ช่วงนี้มันก็จะมีกระแสของไลฟ์โค้ชที่คนออกมาต่อต้านเยอะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการเหมารวมว่าเอ้ยไลฟ์โค้ชแบบไม่ดีนู่นนี่นั่น มองทุกอย่างเป็นธุรกิจ แต่ชาจะบอกเลยว่าไม่อยากไอ้นั้นอยากให้มองเป็นเฉพาะบุคคล เพราะแท้ที่จริงแล้วค่ะไลฟ์โค้ชดีๆก็มีนะคะ และก็ทฤษฎีหรือกฎความเชื่อต่างๆ อย่างที่แน่ๆคือมันมีสองด้าน บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าวันเนี้ยคุณลองมองย้อนกลับไปในอดีตดู ถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ว่ามันจริงไหมว่าตัวคุณเองแล้วเคยใช้กฎแรงดึงดูดมาแล้ว หรือแม้กระทั่ง คุณนึกกลับไปแค่ว่าอะไรบ้างที่คุณเกลียดอะในชีวิตคุณคือแบบคุณเกลียดอะคุณไม่อยากเจอคนคนนี้คุณแบบเกลียดคนประเภทนี้แต่คุณก็ยังเจอ อ่านั่นแหละมันนั่นแหละคือกฎแรงดึงดูดเกลียดอะไรได้อย่างนั้นดังนั้นเราต้องเปลี่ยนมาชอบอะไรแล้วเราจะได้อย่างนั้นนะคะลองนำมา adapt ใช้กับชีวิตนะคะแล้วคุณก็ปรับเปลี่ยน mindset ความคิดของคุณแล้วคุณก็จะเสกสร้างเนรมิตชีวิตตัวคุณเองได้นะคะบอกเลยว่า ชีวิตคนเราอะตัวเราเองเป็นคนลิขิตนะ ไม่ใช่ดวงชะตาไม่ใช่ใครนะคะ กฎแรงดึงดูดก็คือสิ่งหนึ่งเหมือนกันที่จะให้เราอะกำหนดเสกสร้างชีวิตเราเองได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ ตัวชาเองเนี่ยก็ทำช่อง YouTube มา เพื่อหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ ทั้งแบบมีคลิปแต่งหน้านู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทำบุญอะไรด้วย เพราะว่าชอบรู้สึกมีความเชื่อแล้วก็ชอบด้านนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่มารับฟังนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวชาจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ของตัวเองเลยมาพูดให้ฟังว่าชาตกผลึกอะไรมาบ้าง แล้วกฎแรงดึงดูดเนี่ยทำให้ชีวิตอ่ะมันเปลี่ยนไปในทิศทางไหนบ้าง แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ